มีแต่เสียงเพลงพี่น้องเบิ่ง ตุ๋ยแก้วเข้าไป ข้ามีแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับผมกับผมต๊อดสักตักซอสครับพี่น้อง มาพี่น้องมาเมื่อนี้โอ้โห ต้มตีนงัวครับพี่น้องเอ้ยนะขาจังงัวพี่น้อง แบบ โอ้โหเปื่อยๆเลยพี่น้องมึง เปื่อยๆยุ่ยๆโอ้โหเบิ่งคนนะ สุดยอด กล้องเข่า เสียงแข็งแรง มาพี่น้องมา กินน้ำกัน เสียบๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย พุ่นเบิ่งที่ล่ะ ขาจังงัวเอาใส่เจียวเข้าไปก่อน เลยครับ ขออนุญาตนะพี่น้องเลย มึง คุณเหรอ มึงมึง โอ้ยมันห่อน ห่อนแห้ง ขาจังตีนงัวพี่น้องเลย โอ้มันเปื่อยแห้ง มึง สงกรานต์ มองแล้วก็มีแต่เสียงเพลงพี่น้องเพิ่ง ตุ๋ยแก้วเข้าไป ข้ามีแล้ว คัก <coughs> ต้มมาสองมือพี่น้อง ต้มมันร้อนนึง คักบ่ละบาดโอ้ยห่อน มันห่อนแห้ง <coughs> มาพี่น้องมา เขาเจ้ากินสงกรานต์กันเหมือนเขาก็ หารอเล่นน้ำ บัง นี่มัน บัง สุดยอดดีความเปื่อย อืม ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะพี่น้องเลย กินไงปันเนี่ย <laughs> คักคัก ธรรมศาสตร์ขนาด <coughs> กินอยู่หลังบ้านเลย เบิ่ง เบิ่งเนี่ย เฮ็ดอะไรเนี่ยวะท่านวะมากินข้าวที่ล่ะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องต้มตีนงัว ต้มไปเปื่อย <coughs> เปื่อยครับอีก เปื่อยครับอยู่ดี อืมมันนะ ติดไม้ติดมือเนี่ยพี่น้องเอ้ย มัน อืม
เฮ็ดว่าล่ะ เขาเขียวครับ
อืม <coughs> กินอยู่บ่
เฮ็ด
เผ็ดแล้วเนาะเกี่ยวผม
เต่าชายลง แบบ
คักเลย
ติดมือติดไฟครับ
อืมไม่ติดมือ อืม ประยุทธ์ กินมาประยุทธ์
บ่
อืมคัก
ตกมา
โอ้สุดยอด อืม ที่เพื่อนไผมาเบิ่ง คักอีหลี มันเปื่อยแห้งมันก็สุดยอดเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ย อืม โอ้คักคักต้มไปเปื่อยนี่สุดยอดคือกัน อืม อืมเกี่ยวของผม โอ้พี่น้องเนี่ย <coughs> กินได้ทั้งอิ่มเนี่ยแล้วเนี่ย เออ เปื่อยดีขนาดพูดอ่ะ เออ กินไหมกินมือ โอ้เปื่อยแต่ว่าหันหอดเนี่ย แก้วก็ได้ เต็มถ้วยแก้ว เฮ้ย วันหากินยังไงเนี่ย <coughs> ต้มโดนเนาะเทื่อที่แล้ว
น้องจำเจ้า
มาอีกแล้วประยุทธ์ อืม อืม เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเลย เสียงเพลงกันเจ้าดังหลาย ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ